นี่ไหล่ติดนะครับ
ครับ
ติดนานยัง
หลายปีแล้วครับ
หลายปีนะอีกข้างชูซิหลังรักษานี่หลังรักษานะครับไม่ได้ถ่ายรักษาเบายัง
ครับ เบาแล้วครับ
โล่งเลยนะ
ครับ
ใช้เวลานานเท่าไหร่ กี่นาที
ประมาณ 5 นาที
โอเค ขยับควงแขนอ๋อโอเคนะครับนี่ไหล่ติดอยู่แถวไหนแถวนี้วัดด่าน
อยู่ซอยวัดดาน
สมุทรปราการนะครับโอเค
อยู่ซอยวัดดาน32
แล้วก็ภรรยาก็
เหมือนกัน
กระดูกคอเสื่อม
ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคมาเชิญนั่งเลยครับเดี๋ยวต่อไปก็เป็นกระดูกคอเสื่อมนะครับ เขาเรียกอะไรนะ
เครียด <laughs> ออกงานด้วยปวดด้วยแล้วเครียดเลยลิ้นแข็ง
เดี๋ยวนะ ถ่ายโอเค คืออันนี้เขาเรียกว่า มีอาการเขาเรียก เส้นเลือดสมองตีบจะมาแล้วนะรู้ป่ะลิ้นแข็งเนี่ย
ประมาณนั้น
อันตรายมาก
จะเป็นอัมพฤกษ์เลย
มีมาไว
นี่ก็ไวเกินแค่เดือน2 เดือนเองไป
ปึ๊บมันมาแล้วพืดล้มดื้อๆเลยนะ
ครับ เดินแบบ
คือลายนี้เป็นเขาเรียกว่ากระดูกคอทรุดนะครับ
เดินเหมือนคน ไม่แข็งแรง
มันจะไปข้างหนึ่งจะอ่อนแรงไปข้างหนึ่ง
ข้างนอกอะไร
นะครับสิ่งที่ผมจะรักษาก็คือ จะไล่เกี่ยวกับไอ้ เส้นที่เชื่อมกระดูกเนี่ยให้มันหย่อน พอหย่อนเสร็จปุ๊บกระดูกก็จะ คลายเข้าที่เดิมก็ จริงๆแล้วกระดูกถูกล้างให้ทรุดมากกว่า
อืม
นะครับ เจ็บไหม ทนได้นะ
ไม่เจ็บเลย
โดนไหมล่ะ
เจ็บ
รู้สึกไหม
จ้ะ
โอเค ไป กรณีอาการลิ้นชานะครับไล่กันทำให้เลือดหมุนเวียนศีรษะ นะครับ ป้องกันสมองตีบคือคนไข้มีอาการ สมองตีบนะครับลิ้นชาแขนอ่อนแรงพูดไม่ชัดลิ้นแข็งนะครับ ผมกระตุ้นให้เลือดหมุนเวียน คือสมองตีบจะมีสองสภาวะหนึ่งสภาวะเกิดจากเส้นเลือดเองตัวเส้นเลือดเองอันที่สองก็คือเส้นเลือดถูกเบียด นั่นเอง การรักษาแบบนี้คือรักษาสภาวะที่สองก็คือ กรณีเส้นเลือดถูกเบียดนะครับ มีการปวดศีรษะไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่นะ โอเค คอต้นคอนิ่มนะ เอาละ
ต้องมีเวลาอีกหน่อยต้องใช้เวลาหน่อยนะ
ตะกี้ไม่ได้กดอัด <laughs> โอเคตอนนี้คอหันเอาไหมคอหันดีขึ้นนะ
ดีขึ้น
โอเคครับ
กระดูกคอเสื่อมดีขึ้น
ดีขึ้นเลยนะครับดีขึ้นชัดเจนไหม
จ้ะ
แต่ต้องมาซ้ำอีกนะเพราะว่ากระดูกคอเสื่อมเนี่ยมันต้อง 2-3 ครั้ง
ครับ
นะครับก็ถ้ากลับไม่ต้องไปผ่าตัด
ครับ
นะครับส่วนเลือดสมองเนี่ยเดี๋ยวผมไล่หน้าที่ผมคือไล่ให้เลือดหมุนเวียนแต่หน้าที่คุณคือกินยา ลดความหนืดของเลือด
อ่า
ได้
นะครับโอเคครับ